Well, good morning, everyone. It's a real pleasure to have the Foreign Minister of Thailand here today.
สัปดาห์นี้ไทยกำลังเนื้อหอม ท่ามกลางสมรภูมิความขัดแย้งของสองชาติมหาอำนาจ อย่างจีนและสหรัฐในภูมิภาคอาเซียน เมื่อรัฐมนตรีต่างประเทศจีนและสหรัฐเดินทางเยือนไทยห่างกันเพียง 5 วันเท่านั้น เป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างการเข้าพบนายกรัฐมนตรีของไทย หวังอี้ให้ความสำคัญกับแผนริเริ่มการพัฒนาระดับโลก แผนด้านเศรษฐกิจในระดับโลกแผนใหม่ของจีน มากกว่าการโปรโมทโครงการ1แถม1เส้นทางหรือ BRI เพราะไทยเข้าร่วมเป็นสมาชิกกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจอินโดแปซิฟิกหรือ IPEF ร่วมกับอีก 6 ชาติสมาชิกอาเซียน เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา การแข่งขันของจีนและสหรัฐในภูมิภาคอาเซียน รวมไปถึงทั่วโลก อาจไม่ใช่การแข่งขันในด้านภูมิรัฐศาสตร์เท่านั้น แต่อาจขยายวงถึงประเด็นเศรษฐกิจด้วย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดอยู่ที่คาซัคสถาน ปลายปี 2013 ประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กล่าวสุนทรพจน์เปิดตัวโครงการเส้นทางสายไหมในศตวรรษที่ 21 หรือโครงการ1แถบ1เส้นทาง ฟื้นฟูเส้นทางสายไหมในอดีต ผ่านการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเชื่อมโยงการค้าของจีนกับทั่วโลก
One Belt One Road เองหรือ Belt and Road Initiative เนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับ เพราะถ้าไปดูตอนนี้เนี่ยจีนลงทุนในช่วงที่ 10 ปีผ่านมาในโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เนี่ยเป็นมูลค่ารวมกันมากกว่า 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแล้ว แล้วก็ทำให้จีนมีมิตรประเทศมากมาย พร้อมที่จะเป็น Friend of China สนับสนุนจีน ในเวทีโลกนะครับ ในขณะเดียวกันเศรษฐกิจจีนเองก็แซงหน้าสหรัฐอเมริกาขึ้นเป็นเศรษฐกิจหมายเลขหนึ่งของโลกไปเรียบร้อยแล้ว
ในการประชุมผู้นำกลุ่ม G7 ปี 2021 กลุ่มผู้นำต้องการต่อต้านการขยายอิทธิพลของจีนในโครงการ BRI ด้วยการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทั่วโลกกับโครงการ Build Back Better World หรือโครงการสร้างโลกที่ดีกว่า ผู้นำ G7 มองว่าโครงการ BRI ของจีนขาดความโปร่งใส และการปล่อยกู้เงินให้กับประเทศต่างๆเกินความจำเป็น อาจนำไปสู่การดำเนินการทูตกับดักหนี้สิน ประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางเยือนญี่ปุ่นปลายเดือนพฤษภาคม พร้อมเปิดตัว IPEF ร่วมกับ 12 ชาติสมาชิก รวมถึงไทยด้วย IPEF ถูกมองว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่สหรัฐต้องการใช้สกัดอิทธิพลของจีน โดยเฉพาะโครงการ BRI ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก นอกจากนี้ปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากลุ่มผู้นำ G7 ยังประกาศเปิดตัวโครงการความเป็นหุ้นส่วนเพื่อโครงสร้างพื้นฐานและการลงทุนโลกหรือ PGII โครงการที่ต่อยอดมาจากโครงการ Build Back Better World ที่ล้มเหลวไปแล้ว โดยผู้นำกลุ่ม G7 จะร่วมกันระดมเงินทุน 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ เข้าไปดำเนินโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในประเทศกำลังพัฒนา
The Partnership for Global Infrastructure and Investment. We collectively have dozens of projects
ไบเดนย้ำว่า โครงการนี้คือโครงการลงทุน
already under.
ที่จะให้ผลตอบแทนแก่ทุกคน ไม่ใช่โครงการการกุศล ขณะที่จีนเริ่มให้ความสำคัญกับแผนริเริ่มการพัฒนาระดับโลกหรือ GDI โครงการที่จีนจะช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาระดับโลก ให้สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG ขององค์การสหประชาชาติ
ดังนั้นหลายๆฝ่ายวิเคราะห์กันครับว่าไอ้การตอบโต้ของ PGII ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันคือการลงโทษกับประเทศที่ต้องการจะเป็นกลาง เพราะว่าประเทศที่จะเป็นกลางเนี่ยคุณก็จะไม่ได้ประโยชน์ทั้งจาก BI ของจีนและไม่ได้ประโยชน์จาก PGII ของอเมริกา แต่สำหรับประเทศไทยเราบอกว่าเพราะเราดำรงความเป็นกลางแบบมียุทธศาสตร์นี่แหละ เราก็เลยกลายเป็นฝ่ายที่จะได้รับประโยชน์จากทั้ง Belt and Road และจะได้รับประโยชน์จากทั้ง PGII ของสหรัฐนะครับ
To everyone here in the United States and good morning to you.
สหรัฐและจีนต่างประกาศว่ายุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อแข่งขันกับฝ่ายตรงข้าม แต่เห็นชัดว่าท่าทีของทั้งสองมหาอำนาจกำลังแยกโลกออกเป็นสองฝั่งแล้ว
当然这个不
กัญญาณัฐ เตโชติอัศนีไทย PBS รายงาน
直接面对面，但也很不错啊，看到老朋友，我感到很高兴。